ครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนะครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับผมนะครับสำหรับเรื่องของทุเรียนนะครับ ว่า ทุเรียนควรปลูกช่วงเดือนไหนนะครับผมนะครับ สำหรับทุเรียนในภาคอีสานนะครับผมนะครับ ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับผมนะครับขอแนะนำนะครับผมนะครับขอแนะนำในช่วงของเดือนนะครับ เอ่อ มิถุนายนนะครับ มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับผมนะครับเพราะว่าความชื้นในอากาศ มันจะมีเยอะนะครับผมนะครับเป็นช่วง ที่จะเข้าสู่หน้าฝนนะครับผมนะครับ ก็เป็นช่วงที่เอ่ออากาศไม่ร้อนมากนะครับผมนะครับอากาศไม่ร้อนมากนะครับ สำหรับผมก็ปลูกในเดือนมิถุนายนนะครับผมนะครับในเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ไม่ได้พรางแสงไม่ได้คุมโคนนะครับผมครับ ไม่ได้พรางแสงไม่ได้คุมโคนนะครับก็ปลูกไปเลยนะครับผมนะครับสำหรับช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ มันก็แล้วแต่พื้นที่นะครับผมนะครับสำหรับผมก็มาแนะแนวทางสำหรับทุเรียนในภาคอีสานนะครับผมที่มีอากาศแห้งแล้งนะครับร้อนจัดนะครับผมนะครับ ก็สิ่งสำคัญก็คือ อากาศนะครับผมนะครับอากาศนะครับ ถ้าเราปลูกในช่วงที่มีอากาศที่ร้อนจัดนะครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือน เมษายนนะครับพฤษภานะครับมันก็จะมีอากาศที่ร้อนจัดนะครับ ทุเรียนของเรานั้นก็จะปรับ ตัวเข้ากับสภาพอากาศได้ช้านะครับผมนะครับเพราะว่ามันจะมีอากาศที่ร้อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับสำหรับเพื่อนๆก็ อาจจะมีแนวทางนะครับอาจจะมีความพร้อมต่างกันนะครับผมนะครับอาจจะมีความพร้อมเอ่อเรื่องเรื่องของการทำที่นะครับทำที่ทำเอ่อระบบน้ำนะครับ ว่าจะมีความพร้อมอาจจะเอ่อ ในช่วงที่มีอากาศร้อนก็อาจจะ ทำที่พรางแสงนะครับทำที่พรางแสงหาหญ้าหาเศษฟางมาคุมโคนนะครับก็ช่วยได้นะครับผมนะครับ ก็ช่วยได้นะครับก็ แนวทางในแต่ละพื้นที่ในแต่ละบุคคลก็แตกต่างกันไปนะครับผมนะครับสำหรับผมก็มา แนะแนวทางนะครับผมนะครับเพื่อเป็นแนวทาง สำหรับ ชาวสวนทุเรียนนะครับผมนะครับก็ให้ปลูกในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ความชื้นในสภาพอากาศมันจะเยอะนะครับมันจะทำให้ทุเรียนของเรานั้น แตกยอด รากเดินได้ไวนะครับผมมันจะติดไวนะครับนะครับ มันจะติดไวนะครับ ผมไม่แนะนำให้ปลูกในช่วงหน้าร้อนจัดนะครับผมนะครับเพราะว่า ทุเรียนมันก็จะชะงักการเจริญเติบโตนะครับเพื่อสู้กับอากาศร้อนนะครับผมนะครับมันก็จะชะงักนะครับ สำหรับผมก็ให้ปลูกในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ในช่วงที่มีอากาศไม่ร้อนจัดนะครับผมในช่วงที่จะเข้าหน้าฝนนะครับ สำหรับทุเรียนภาคอีสานนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้ก็มาแนะแนวทางให้กับสำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ นี่ครับทุเรียนของผมก็ได้อายุหนึ่งปีหกเดือนนะครับ หนึ่งปีหกเดือนนะครับ ก็ปลูกในช่วงเดือนมิถุนายนหนึ่งปีเจ็ดเดือนนะครับหกเดือนถึงเจ็ดเดือนนะครับ ก็ปลูกในช่วงเดือนของ เดือนมิถุนายนนะครับที่มีอากาศที่ไม่ร้อนจัดนะครับ ผมไม่ได้ทำที่พรางแสงไม่ได้คุมโคนนะครับผมนะครับ ปลูกแล้วก็รดน้ำปกติทุกวันนะครับในช่วงเดือนแรกก็รดน้ำทุกวันนะครับ เอ่อหญ้าก็จะมาขึ้นมาคุมโคนนะครับผมนะครับ สำหรับเรื่องหญ้าก็ ไม่อันตรายนะครับสำหรับทุเรียนนะครับก็ ปล่อยให้เขาคุมโคนคุมความชื้นนะครับผมนะครับ สำหรับเรื่องของหญ้านะครับ ปลูกในช่วงเดือนมิถุนายน นะครับ ผมไม่ได้พังแสงไม่ได้คุมโคนนะครับก็ปลูกไปเลยนะครับ ในช่วงเดือนแรกก็รดน้ำทุกวันนะครับ ช่วงเช้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็แล้วแต่ เอ่อใครมีเทคนิคดีๆนะครับผมนะครับสามารถเม้นมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับผมนะครับใครมีเทคนิคดีๆใครมีแนวทางดีๆนะครับ ก็เม้นมา แลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาดูก็จะได้เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับผมนะครับ ก็การทำสวนทำ ทุเรียนก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับผมนะครับ ก็ได้แค่บอกแค่แนวทางนะครับ ให้เอาไปปรับใช้กันนะครับ วันนี้ก็ มีอากาศที่ร้อนจัดนะครับผมนะครับ สำหรับภาคอีสานนะครับผมนะครับ ภาคอีสานก็ มีอุณหภูมิที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศานะครับ ก็ร้อนจัดนะครับผมนะครับช่วงนี้ก็ควรรดน้ำ ให้ เอ่อเป็นเวลานานขึ้นนะครับผมนะครับเพิ่มน้ำให้เป็นเวลานานขึ้นนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมนะครับปล่อยหญ้าคุมโคนนะครับปล่อยเศษหญ้าเศษ อะไรคุมโคนเพื่อรักษาความชื้นนะครับผมนะครับจะช่วยในเรื่องของ การระเหยของน้ำนะครับที่เราลดลงไปนะครับ จะช่วย คุมความชื้นได้ดีนะครับสำหรับหญ้านะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับปุ๋ยก็ใส่ตามปกตินะครับผมครับปุ๋ยก็ใส่ เดือนละครั้งนะครับผมนะครับเดือนละครั้งนะครับ ใส่น้อยๆนะครับผมใส่น้อยๆไม่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผมนะครับสำหรับเรื่องของปุ๋ยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมนะครับก็พาเพื่อนๆมาเดินชมสวนกันยามเช้าๆนะครับ กับในช่วงที่มีอากาศที่แห้งแล้งนะครับสำหรับภาคอีสานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็กำลัง แตกยอดนะครับผมนะครับนี่ครับ ยอดก็มาแล้วนะครับผมครับยอดก็กำลังเดินนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ในช่วงนี้เราก็ควรเพิ่มเวลาให้น้ำนะครับผมนะครับ เพิ่มเวลาให้น้ำเอ่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมนะครับสำหรับทุเรียนในภาคอีสานสำหรับ ส่วนภาค เอ่ออื่นๆก็ แล้วแต่ แล้วแต่เอ่อเทคนิคนะครับผมแล้วแต่เทคนิคนะครับ จอดก็กำลังเดินครับผมนี่ครับ ยอดก็เริ่มมานะครับผมนะครับ ก็เป็นปกตินะครับผมนะครับของหน้าร้อนหน้าแล้งนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับสำหรับแนวทางดีๆก็นำไปปรับใช้กันได้นะครับผมนะครับ ทุเรียนก็ต้องการความชื้นสัมผัสในอากาศนะครับผมนะครับ ต้องการความชื้นสัมผัสในอากาศไม่ว่าจะเป็นช่วงของการทำดอกหรือการทำยอดนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับสำหรับเรื่องของทุเรียนนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับถ้าเราเข้าใจในการศึกษานะครับ ก็ต้อง ห่วงเรื่องของน้ำนะครับผมน้ำนะครับ ก็ดูปริมาณน้ำให้เพียงพอนะครับ สำหรับหน้าแล้งหน้าร้อนนะครับผมนะครับ ก็ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือน้ำนะครับผมนะครับถ้าขาดน้ำนี้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมตอนวันนี้ก็ขอคำว่ากล่าวคำว่าสวัสดีครับผม